สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ มาเจอกันกับแม่เบญสองตัวล่างสองชุดตรงๆที่จริงมันมีสี่ชุดนะคะคุณผู้ชมแต่ว่ามันเจอ เลขที่ คือดับถาวรนะคุณผู้ชมไป ไปหนึ่งตัวเนาะมันก็เลยจับคู่มาแล้วมันก็เลยได้แค่ สองชุดนะคะได้แค่สองชุด นะคะเอ่อสำหรับ งวดที่ผ่านมาเนาะคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมานะคะ หลักสิบ ล่างที่เข้ามา เอ่อไม่เป็นไม่เป็นหลักสิบล่างไม่เป็นได้เลขสองอยู่นะแต่แต่ไม่ใช่สูตรนี้นะสูตรนี้นะสูตรนี้ไม่เป็นลง ลงคลิปงวดวันที่สิบหกพฤษภานะคุณผู้ชมแต่ว่า อ่างวด มันไม่เข้าแม่เบญก็เลยไม่ได้เอามาใช้แต่ว่างวดนี้แม่เบญลองมาคำนวณดูเนาะ ลองมาคำนวณดูเนี่ย คุณผู้ชมมันได้เก้าอ่ะงวดงวดงวดวันที่สิบหกพฤษภามันได้เก้าแม่เบญก็เลยว่าเออมันผิดแม่เบญก็เลยไม่เอาเนาะทีนี้แม่เบญลองมาคำนวณย้อนหลังดูเมื่อกี้อะคุณผู้ชม มันได้เลขสองกับเลขหกอ่ะ นะคะหลักสิบล่างอะได้เลขสองกับเลขหก มันตรงนะคุณผู้ชมแม่เบญก็เลยลอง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 คำนวณเล่นๆดูปรากฏว่ามันไป ไปตรงกับ เลขวิ่งล่างนะคะ วิ่งล่างสองสูตรแม่เบญได้เลขสามนะคุณผู้ชม แม่เบญก็เลยว่าเอ๊ะหรือว่าสูตรนี้มันจะกลับมาเดินใหม่เนาะสูตรนี้มันมา มันเดินมาหนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ด แปดเก้าเก้างวดแต่ว่าผิดผิดงวดที่แปดนะคะ ผิดงวดนี้นะคุณผู้ชมแต่ว่า งวดที่งวดนี้มันมางวดวันที่หนึ่งมิถุนามันมาเดินใหม่เนาะ มันผิดไปงวดหนึ่งแล้วมันก็น่าจะมานะไม่เป็นก็ มันก็ลืมไปเลยเนาะเพราะว่า สูตรมันมีเยอะนะคุณผู้ชม ก็เลยจับมาคำนวณใหม่นะจับมาคำนวณใหม่ทีนี้แม่เบญจะจะไม่ จะไม่คำนวณย้อนหลังเยอะๆนะคุณผู้ชมเก้างวดนะแม่เบญจะคำนวณแค่ เอ่อ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้ากับงวดที่จะถึงนี้นะคะแค่ห้างวดนะคะ เอ่อสำหรับ สูตรหลักสิบล่างนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวอีกนะมันอัปโหลดช้าเพราะว่าแม่เบญใช้เน็ตราคาถูกมากเลยนะคะ เพราะว่าเราลำบากนะคุณผู้ชม เจอวิกฤตโควิดด้วยอะไรด้วยหลายๆหลายๆอย่างนะเราลำบากก็ อันไหนที่ประหยัดได้ก็ประหยัดนะคะก็ save ที่สุดนะ save ตัวเองที่สุดนะแม่เบญก็ไม่มีใครเนาะแม่เบญก็อยู่กับลูกสาวสองคนนะคุณผู้ชม ก็ใช้ชีวิตแบบ อ่า ต้อง ต้องเขียมเขียมนะคะผู้ชมต้องประหยัดนะคะก็อันอันไหนที่ประหยัดได้ก็ประหยัดเนาะแล้วก็เรามาเข้าเรื่องกันเลยเนาะแล้วก็ อ่าก่อนจะไป เดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนจะไปชมคลิปนะคุณผู้ชมก็มาฟังคำเตือนก่อนนะคะแม่เบญจะลงคลิปรัวๆเลยนะคะเพราะว่า อ่ามันจะมีท่านผู้ชมหลายๆคน ไม่เจอคลิปแม่เบญนะเพราะว่าคลิปมันเดินไปช้านะคุณผู้ชม ทีนี้ถ้าเราลงคลิป ใกล้ๆหวยออก คนส่วนใหญ่มันก็จะไม่เห็นนะคะนอกจากว่าจะพิมพ์ ที่ตั้งใจจริงๆแล้วพิมพ์เข้ามาดูเนาะทีนี้เราก็มาฟังคำเตือนก่อนนะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะจัดทำคลิป เพื่อใช้เป็นแนวทางในการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะโปรดใช้สติในการลงทุนทุกครั้งนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงเฮงเฮงรวยรวยแล้วก็ เป็นแนวทางทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะคุณผู้ชมเราก็ไม่รู้ว่าเลขตัวไหนมันจะมาเนาะมันก็เป็นไปตามสูตรนะคะก็ เรามาเจอกันใน หลักสิบก่อนเนาะหลักสิบก็ใช้หลักแสนนะคะหนึ่งครั้ง หลัก หน่วยล่างหนึ่งครั้งหลักหน่วย ครั้งที่หนึ่งสามครั้งหลักร้อยครั้งที่สองหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่สามหนึ่งครั้งบวกด้วยเจ็ดคงที่นะคะ ขออภัยคุณผู้ชม ได้เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสี่บวกสองบวกสองบวกสองบวกห้าบวกศูนย์บวกเจ็ดนะคะเจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดบวกสองได้สิบสามบวกสองได้สิบห้าบวกสองได้สิบเจ็ดบวกห้าได้ยี่สิบสองบวกศูนย์ได้ยี่สิบสองบวก เจ็ดได้ยี่สิบเก้านะคะ ยี่สิบเก้าใช้เก้าตัวเดียวนะเก้าบวกสี่ เท่ากับสิบสามใช้สามตัวเดียวได้เก้ากับสามผลรางวัลงวดต่อมาเลขล่างออก เก้าแปด เก้าก็เข้าที่ หลักสิบล่างนะก็ถูกนะคุณผู้ชมถูกนะคะ ต่อมานะคะแปดบวกแปดบวกสี่บวกสี่บวกสี่บวกสามบวกห้าบวกเจ็ด แปดบวกแปดได้สิบหกบวกสี่ได้ยี่สิบบวกสี่ได้ยี่สิบสี่บวกสี่ได้ยี่สิบแปดบวกสามได้สามสิบเอ็ดบวกห้าได้สามสิบหกบวกเจ็ดได้สี่สิบสาม สี่สิบสามใช้สามตัวเดียวนะคะสามบวกสี่คงที่นะได้เจ็ดได้สามกับเจ็ด ผลรางวัลงวดต่อมาออกเจ็ดเจ็ดนะก็เจ็ดก็ถูกนะคุณผู้ชมนะ สำหรับหลักสิบล่างนะแล้วมาแถมด้วยหลักหน่วยด้วยนะคะ ต่อมานะคะ ห้าบวกเจ็ดบวกหกบวกหกบวกหกบวกสองบวกหกบวกเจ็ดคงที่ห้าบวกเจ็ดได้สิบสองบวกหกได้สิบแปดบวก หกได้ยี่สิบสี่บวกหกได้สามสิบบวกสองได้สามสิบสองบวกหกได้สามสิบแปด บวกเจ็ดได้สี่สิบห้านะคะสี่สิบห้าใช้ห้าตัวเดียวนะห้าบวกสี่ได้เก้านะให้ห้ากับเก้านะ งวดนี้ผิดนะหลุดหลุดนะคุณผู้ชมที่ไม่เป็นบอกนะหลุด หลุดนะหลุด ที่ไม่เป็นไม่ได้เอามาใช้ในงวดที่ผ่านมาเพราะว่างวดนี้มันหลุดก็เลยทิ้งนะพอทีนี้มาคำนวณดูปรากฏว่ามันเข้าเนาะอ่างวดต่อมานะคะศูนย์บวก ศูนย์บวกสองบวกศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์บวกสองบวกหนึ่งบวกเจ็ดนะคะ ศูนย์บวกสองได้สองบวกศูนย์ได้สองบวกศูนย์ได้สองบวกศูนย์ได้สองบวกสองได้สี่ บวกหนึ่งได้ห้าบวกเจ็ดได้สิบสองนะคะ สิบสองใช้สองตัวเดียวนะคะสองบวกสี่เท่ากับหกได้สองกับหก อ่าผลรางวัลงวดที่ที่ผ่านมาออกสองสี่สองนี้ก็มาเข้าหลักสิบนะก็ถูกอีกแล้วนะคุณผู้ชมหลังจากที่มันหลุดไปหนึ่งงวดนะคะมันก็เข้ามาแล้วนะคะเข้ามา อ่าหนึ่งงวดอีกแล้วนะคะงวดต่อมาจะมาหรือไม่ก็ไปลุ้นกันในวันที่สิบหกมิถุนายนเนาะก็ใช้หลักแสนหนึ่งครั้งหลักสิบอ่าหลักขออภัยหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งสามครั้งหลักร้อยครั้งที่สองหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่สามหนึ่งครั้งบวกด้วยเจ็ดคงที่ อ่าแปดบวกสี่ได้สิบสองบวกเก้าได้ อ่ายี่สิบสามบวกเก้าได้ อ่าสี่สิบสอง บวกเก้าได้ ห้าสิบเอ็ดบวกสองได้ห้าสิบสาม อ้าว เดี๋ยวนะคะ บวกห้าได้หกสิบแปด บวกผิดแล้วไม่เป็น ขออภัยด้วยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวบวกมาจากข้างหลังดีกว่านะคะ เอ่อ เจ็ดบวกห้าได้สิบสองบวกสองได้ สิบสี่ บวกเก้าได้ยี่สิบสามนะคะ บวกเก้า ได้เอ่อ ตรงนี้ยี่สิบสามเนาะ บวกเก้าได้สามสิบสองนะคะ บวกเก้าได้สี่สิบเอ็ด บวกสี่ได้สี่สิบห้า บวกแปดได้ห้าสิบสามนะถูกแล้วนะคะได้ห้าสิบสามเนาะ นะคุณผู้ชมนะคะถูกแล้วนะคะ อีกครั้งหนึ่งเนาะ เจ็ดบวกห้าได้สิบสองบวก อ่าบวกสองเดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่าไม่เป็นเป็นคนที่สมองช้านะคุณผู้ชม อ่ะบวกอย่างนี้ดีกว่าเก้า สาม ยี่สิบเจ็ดนะเก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสี่ ได้สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกแปด ได้สามสิบเก้านะคะสามสิบเก้าบวกสองได้สี่สิบเอ็ดนะคะบวกห้าได้สี่สิบหก นะคะบวกเจ็ดได้ห้าสิบสามถูกแล้วนะคะห้าสิบสามใช้สามตัวเดียวนะสามบวกสี่ได้กับเจ็ดได้มาแล้วนะคุณผู้ชมหลักสิบ หลักสิบล่างได้สามกับเจ็ดนะคะต่อมานะคะ ต่อมาหลักหน่วยล่างนะคะ หลักหน่วยล่างอันนี้ไม่เป็นก็ทิ้งไปนะคุณผู้ชม ทิ้งไปแล้วก็ไม่เป็นลองมาคำนวณดูเนาะมาคำนวณดูปรากฏว่ามันมันเข้านะคุณผู้ชม ปรากฏว่ามันเข้าเนาะก็เลยจับมานะคุณผู้ชมอันนี้ หลักหน่วยล่างนี้ใช้ตั้งแต่วันที่สิบหกพฤษภานะคะ แต่ว่าวันที่สิบหกพฤษภาเราไม่ได้จับกับหลักสิบตัวนี้นะคุณผู้ชมเป็นตรงลงคลิปเป็นเดี่ยวๆนะ ก็นะคะ จะคำนวณอันนี้ จะคำนวณมาตั้งแต่งวดนี้นะคุณผู้ชมใช้หลักร้อยหนึ่งครั้งหลักสิบบนหนึ่งครั้งหลักหน่วยบนหนึ่งครั้งบวกด้วยหนึ่งคงที่นะคะ อ่ะเจ็ดบวกเจ็ดบวกเจ็ดได้ยี่สิบเอ็ดบวกห้าได้เอ้ยบวกสี่ได้ยี่สิบห้าบวกหนึ่งได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกใช้หกตัวเดียวหกหกบวกด้วยสามคงที่ได้จากกับเก้านะคะ ได้หกกับเก้าผลรางวัลงวดต่อมาออกศูนย์หก หกตัวนี้ก็เข้าที่ หลักหน่วยล่างนะคุณผู้ชมต่อมานะคะสองบวกสองบวกสองบวกเจ็ด สองบวกสองได้สี่บวกสองได้หกบวกเจ็ดได้สิบสามบวกหนึ่งได้สิบสี่นะคะ สิบสี่นี้ใช้สี่ตัวเดียวนะสี่บวกสามได้กับเจ็ดนะคะ ได้สี่กับเจ็ดผลรางวัลงวดต่อมาออกเก้าสี่ สี่ตัวนี้ก็มาเข้าหลักหน่วยล่างก็ถูกเป็นงวดที่สองนะคะ ต่อมานะคะ สี่บวกศูนย์บวกศูนย์บวกสามบวกหนึ่งนะคะได้เท่ากับแปดนะคะคุณผู้ชมสี่บวกศูนย์ได้ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์บวกสามได้เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกด้วยสามของที่ได้เท่ากับสิบเอ็ดใช้หนึ่งตัวเดียวนะได้แปดกับหนึ่งนะคะผลรางวัลงวดต่อมาออกเก้าแปดก็แปดก็เข้าที่หลักหน่วยก็ถูกนะถูกเท่ากับหนึ่ง สอง สาม สี่เนาะ ต่อมานะคะเก้าบวกสามบวกสามบวกแปดบวกหนึ่งนะคะเก้าบวกสามได้สิบสองบวกสามได้สิบห้านะคะ อ่าบวกแปดได้ยี่สิบสามบวกหนึ่งได้ยี่สิบสี่นะคะยี่สิบสี่ใช้สี่ตัวเดียวสี่บวกได้สามคงที่ได้เท่ากับได้เท่ากับเจ็ดนะคะ อ่าได้สี่กับเจ็ดนะคะผลรางวัลงวดต่อมาออกเจ็ดเจ็ด เจ็ดตัวนี้ก็มาเข้า หลักหน่วยล่างแล้วก็แถมด้วยหลักสิบล่างด้วยนะก็ถูกนะถูก หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ต่อมางวดที่ห้านะคะ สี่บวกสี่บวกสี่อ้าวสี่บวกสี่บวกสี่บวกหกบวกหนึ่ง สี่บวกสี่ได้แปดบวกสี่ได้สิบสองบวกหกได้สิบแปดบวกหนึ่งได้สิบเก้านะคะเก้านี้นะใช้เก้าตัวเดียวนะเก้าบวกสามคงที่ได้เท่ากับสิบสองใช้สองตัวเดียวได้เก้ากับสองนะคะ ผลรางวัลงวดต่อมาออกยี่สองสอง สองนี้ก็มาเข้าที่ หลักหน่วยล่างแล้วก็แถมด้วยหลักสิบด้วยนะแล้วก็ถูกนะคุณผู้ชม ยังไม่หลุดนะคะ ต่อมานะคะ ศูนย์อ่าศูนย์บวกเก้าบวกเก้าบวกห้าบวกหนึ่ง ศูนย์บวกเก้าได้เก้าบวกเก้าได้สิบแปด อ่าบวกห้าได้ยี่สิบสามบวกหนึ่งได้ยี่สิบสี่นะคะ สี่นะบวกสามคงที่ได้เจ็ดได้สี่กับเจ็ดนะผลรางวัลงวดต่อมาออกสอง ผลรางวัลงวดที่แล้วนะงวดที่ผ่านมาเมื่อวานนะคุณผู้ชมออก สี่ สอง สี่นะคะสี่นี้ก็มาเข้าที่หลักหน่วยก็ถูกนะถูกมาเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกงวดแล้วนะคะต่อมางวดที่เจ็ดจะมาหรือไม่นะคุณผู้ชม ใช้นะคะห้าบวกหกบวกหกบวกเจ็ด ห้าบวกหกได้สิบเอ็ดบวก บวกหกได้สิบเจ็ดบวกเจ็ดได้ยี่สิบสี่บวกหนึ่งได้ยี่สิบห้านะคะ ยี่สิบห้านี้ใช้ห้าตัวเดียวนะคะ ห้าบวกสามเท่ากับแปดนะคะได้ห้ากับแปดทีนี้ เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่เบนจะจับ คู่ให้เลยนะคะจับสองตัวให้เลยนะคุณผู้ชม ทีนี้หลักสิบนะคะหลักสิบเราได้ที่สามกับเจ็ดนะคะคุณผู้ชม นี่นะคะ สิบล่างนะคะสิบล่าง ได้สามกับเจ็ดเนาะแม่เบนก็จับมาเลยนะคะ สิบล่างนะคะสิบล่างสามเจ็ดนะสามกับเจ็ดเนาะ ทีนี้หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยล่างได้ห้ากับแปดนะคะห้ากับแปด นะ หน่วยล่างนะหน่วยล่างเนี่ย ห้าแปดนะคะคุณผู้ชม จับมาแล้วห้าแปดนะทีนี้ก็มาจับเลยนะสามห้านะคะสามห้านะคะ สามแปดนะคะสามแปดเจ็ดห้านะคะ เจ็ดห้า เจ็ดแปดนะคะคุณผู้ชม นะสามห้าสามแปดเจ็ดห้าเจ็ดแปดทีนี้ เลขแปดนี้นะคุณผู้ชม เลขแปดนี้นะดับ เลขแปดนี้ดับนะคุณผู้ชม ดับดับ แปด ดับถาวรนะคะถาวรเพราะว่า คุณผู้ชมลองไป ไปดูย้อนหลังก็ได้นะคุณผู้ชม <coughs> เดี๋ยวแม่เบญจะให้จะยกตัวอย่างนะคะยกตัวอย่าง หลักแสนนะคะ หลักแสนคือเลขสี่นะผลรางวัลงวดต่อมาก็จะไม่มีเลขสี่นะ ต่อมานะคะหลักแสนเป็นห้า สองตัวล่างก็จะไม่มีเลขห้านะคะ จะให้สังเกตนะต่อมาหลักแสนเป็นเจ็ด สองตัวล่างก็ออกเก้าแปดก็จะไม่มีเลขเจ็ด ต่อมาหลักแสนเป็นแปด สองตัวล่างก็จะไม่มีเลขแปดนะเพราะออกเจ็ดเจ็ดนะ ต่อมานะคะหลักแสนเป็นห้าผลรางวัลก็ออกสองสอง ห้าก็จะไม่มีนะสังเกตได้เลยหลักแสนนะคะจะไม่มาสองตัวล่างนะคุณผู้ชมทั้งทั้งสิบทั้งหน่วยต่อมานะคะหลักแสนเป็นศูนย์ ผลรางวัลออกสองสี่ก็จะไม่มีศูนย์นะคุณผู้ชมทีนี้ <coughs> ขออภัยนะคะ ไม่เป็นตากฝนเนาะ ตากฝนรองน้ำนะคุณผู้ชมหลักแสนเป็นแปดนะคะ แปดตัวนี้ตัดไปเลยนะคุณผู้ชมเราได้หลักหน่วยแค่ตัวเดียวก็คือ เลขห้านะคะ นะคะ ทีนี้ ตัดออกเลย ตัดออกเลยนะคุณผู้ชมมันก็เหลือแค่ สามห้า เจ็ดห้านะคะ เนี่ยเพราะว่ามันมีแปดติดนะคุณผู้ชม นะคะ ได้สองชุดนะคุณผู้ชม ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเนาะนะคะ สามห้าเจ็ดห้าเลขไหนจะมาหรือจะไม่มาแล้วแม่เบญก็ไม่รู้เนาะแล้วเราก็ค่อยเอาไปเปรียบเทียบกับเลขวิ่ง วิ่งล่างนะคุณผู้ชมเดี๋ยว คลิปหน้าเจอกันกับคลิปวิ่งล่างนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะคะแม่เบญก็ขออนุญาตนะคะขออนุญาตคุณผู้ชม จบคลิปแค่นี้นะคะแล้วก็ฝากคำเตือนด้วยนะคะคำเตือนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะจัดทำคลิป ตามหลักคณิตศาสตร์เพื่อใช้เป็นแนวทางในการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะโปรดใช้สติในการลงทุนทุกครั้งขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงเฮงรวยรวยรวยนะคะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ